สวัสดีครับ
อ่ะส่งเสียงกันหน่อยครับผมเจมีไนน์โฟร์ท
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มต้นให้ให้ทักทายหน่อยทักทายในสไตล์ Inside Out 2หน่อยนิดนึง
ทักทายแบบตามอารมณ์ที่ถืออยู่
เออเออ ครับ
เป็นแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อฝนนะครับ
ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเจมีไนน์ครับ
มันมันแบบ
ไปละ ประเด็นคือรอบเนี้ย ง่ายนะแต่รอบหน้า
อืม
โอ้ถ้าเป็นโกรธหรือว่าเป็นโอ้โหมีความสุขนี่ก็มีอะไรนะ
อ่ะ Inside Out สองตัวเราเป็นไงบ้างครับเจมีไนน์โฟร์ทชอบไหมอ่ะ
อืม
สนุกสนุกสนุกมากเลย ถือว่าเป็นอ่าหนังที่ต่อมาจากซีซั่นแรกใช่ไหมมันจะมี Inside Out หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสองใช่ไหมก็ถือว่าตัวละครเติบโตแล้วก็อ่าด้วยความเติบโตนั้นก็จะมีการแตกหนุ่มแตกสาวกัน แล้วก็อะไรนะ
นี่คือศัพท์จาก
แต่งหนุ่มแต่งสาวอะ
หนุ่มอินเตอร์นะอ่า
พิว puberty ภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะก็แตกแตกหนุ่มเออ
ก็นั่นแหละแต่แค่มันเป็นภาษาที่ใช้มาตั้งแต่แบบสามสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันก็
อ่าอ่าใช่นั่นแหละก็ก็จะมีอารมณ์อะไรต่างๆ
โอเคอยู่
ซึ่งเข้ามาเติมเต็มให้หนังมันมีสีสันมากขึ้นสนุกสนุก
อ่า
พี่โฟร์ทพี่โฟร์ทชอบไหม
อ่ะ โฟร์อะไรครับ
ครับโอ้ยน่ารักมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมว่ามันได้นะ
เป็นไงบ้าง
ผมชอบคำหนึ่งมากเลยที่ตัวละครพูดมันจะไอตัวสีเหลืองๆอะจอยใช่ไหมจอยพูดว่าอ่าเมื่อเราโตขึ้นอะไรเงี้ยความสุขมันก็จะลดลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เออ มันก็จริงอะไรเงี้ยอ่าตอนเด็กๆเรามีความสุขกับอะไรง่ายมากนะครับพอโตขึ้นรู้สึกว่าด้วยความกดดันอะไรเงี้ยความเครียดหรือว่า อ่าสังคมใหม่ที่เราต้องเข้าไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้ความสุขของเราน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็นั่นแหละเราเราต้องอยู่ให้ได้กับกับทุกความรู้สึกเลย ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความเศร้าหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันต้อง balance balance ที่ดีอะไรเงี้ยครับก็เออนั่นแหละ ก็ได้ข้อคิดเยอะมากนะจากเรื่องนี้จริงๆใช่
ชอบเหมือนกันตอนแบบ
เออ
ใช่
ฟังแบบท่อนเนี่ยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เอ้ย
อืมอืมอืม
ดีฟเฉย
เออ นี่ นี่นี่เกือบจะต้อง นี่เกือบจะต้องขอแบบขอเก้าอี้ขึ้นมานั่ง deep talk กันแล้วนะ
จริง
เออ คุณโฟร์ทครับ คุณโฟร์ทคิดว่า feeling ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับในประมาณนี้
อยู่ดี
อ้าวครับก็รู้สึก
ๆเอออันนี้ไม่ต้องทำเสียงหล่อนะ
ครับก็นั่นแหละก็ผมอ่าอ่ามันแสดงให้เห็นไม่อยาก spoil นะแต่ว่าตัวละครเหมือนจะทำเขาเรียกว่าไงเล่นกีฬาอะไรเงี้ย พอเล่นด้วยความเครียดอะไรเงี้ยตัวละครก็จะไม่มีดูแบบว่า ไม่มีความสุขก็จะก็จะพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนตอนท้ายอ่ะตัวละครได้เล่นด้วยความสนุกอะไรเงี้ยด้วยความสุขอะไรเงี้ยมันทำให้เอออะไรมันก็ออกมาดีไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
อ่
ครับใช่
นี่เล
าโอเค
ใช่ใช่ดีดีดี
ยเพราะว่าไม่งั้นตอนแรกเราว้าวุ่นเราก็มีภาพตึมไปหมดเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
คิดไปก่อน
คิดไป
ใช่
นี
ก่อน
่
คิดไปก่อน
อ่ะ
คิดไป
นี่
โอเค
วาวุ่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ลูกโป่งเลยเราลอง
โอเคผมได้ผมอยากเห็นคนอื่นเล่นนะ
แต่
มีใครบ้างนะพรุ่งนี้พี่จิมมี่สีจะได้เล่นกันนี้
ใช่ใช่
อยากเห็น
ดูว่าจะว้าวุ่นเหมือนเราเล่นไหม
ผม
พี่ว่าพี่ต้องแบบวิ่งวิ่งเหนื่อยเหมือนกันแน่นอน
ผมว่า เออผมอยากเห็นพี่ซีพี่ซีเล่นนะน่าจะแบบว่า
เอ้ยเพราะฉะนั้นเราอ่ะจะไม่บอกเทคนิคเขานะ
เฮ้ย แต่ว่า
เออ
พี่ซีเขาเป็นนักแบดมินตันนะ
เขา เออเขาอาจจะเล่นเก่ง
เออ ก็คือตบแล้วก็ไปเลยอ่ะ
เออตอบขึ้นไปเลย
เออ เอออ่ะ
อ้าวโอเค แต่ว่าเนื่องจากได้ยินมาว่าพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้เป็น
พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
วันอะไร
อ๋อวันเกิดผม
ใช่
ตายแล้ว
ซึ่งพวกพี่อ่ะ
อ๋อ
ลงทะเบียนไม่ทัน
เออ
อ่ะฮะ
ก็เลยขออนุญาตนะคะทางเวเซก็เลยขออนุญาตร่วมโปรเจกต์กับแฟนๆ
นี
Happy birthday
่
เออ
เจมีไน
อาจาร
อ่
ย์
อ่า
โอ้โห
า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เฮ้ย เออ
เปลี่ยนรูปด้วยนะ เด็กแล้ว โตแล้วครับโตแล้วยี่สิบแล้ว
ยี่สิบ
ขอบคุณ
เออ
แล
มากขอบคุณมาก
โต้แล้วยี่สิบแล้ว
วยี่สิบแล้ว
เออ
และ
อ่า
ถือโอกาส congratulation โฟร์ด้วยครับกับรางวัล
อ๋ออ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่
Best
ครับ
า
Rising Star นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
โอ้ยวันนี้สองนะโอ้โห
โอ้
reuse recycle
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้โหเร็วมาก
ไม่อย่าพูดอย่างนี้สิ
อ๋อ
หันมาแบบ
มันเรียกว่ามันต้องอยู่ด้วยกันไงหน้า
อ๋ออ๋อ
อ่
หลังไม่ได้
โอเค
าโอ้
เฮ้ย
reuse ไม่ได้
ยขอบคุณมาก
น่ารักน่ารัก
recycle เดี๋ยวเราให้น้องๆถ่ายรูปกับ
โหเขิน
เนาะ
เอ้
ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ
ใช่เลย
อ่ะเจ
โอเค
ครับค่ะ
มีไนน์ก่อนเลยมีก้าเจมีไนน์ก่อนอ่า
อ่ะหันหน้าจะมีอะไรก่อนนะ โอเคเราน้องเชิญครับ
อ่ะ
เฮ้ยเขินรูปมากเลยอะ
พี่เจมส์เชิญเลยคร
เชิญเลยครั
ั
บ
บ
ตายละโอ้เดี๋ยว birthday ฮิต heart นะ
เดี๋ยวไทยใหม่นะ
ตรงนี้ตรงตรงนี้เลยอ๋อตรงข้างล่างข้างล่างใช่
เนี่ย
นะคะ
ไหมโอเคหรือว่าผม
เอ๊ะ ตรงนี้ได้เหรอคะงั้นพี่เจมส์ขึ้นมาใหม่
อ่ะ
อ้าว
โอเค
โอเค
อ่า เราแฮปเจอุ้ยข้างหลังน่ารักมากเลยค่ะ
ได้เนาะ
ชูสูงมากเลย โอเค ถ้า
โอ้สวยงามมากครับ
Happiness ดูหนังฟรีหกเดือน
โอ้
กับแฟนๆเจมีไนน์
ขอด้วยได้ไหมอ๋อ
โอ้โห
เราส่งให้
ได้อยู่แล้ว
ดูได้อยู่แล้ว
แฟน
ได้อยู่แล้ว
คนดูได้แล้ว
ๆอ่ะคุณดูหนังฟรีทั้งปีอยู่แล้ว
โอ้ย
คนเล่นตุ๊กตาบอกว่าเปลี่ยน
สองรางวัลครับ
โอ้
ได้ไหม
ในฐานะเป็น
เฮ้ยอยากได้เลยอะ
โอ้ย
เป็นวันเกิดของแบบเจมีไนน์นะ
ดีมากเลย
ตายแล้ว save ไปกี่บาทแล้วเนี่ย
ครับส่งมอบความสุขให้แฟนๆ
อันนี้
คือ
กดดัน
คือดู
ยังไงนะ
เลยกดดัน
โอ้
คือยังไงนะ
เลย
โหดูได้
พี่วินคือดูหนังฟรีหกเดือนเลยเหรอครับ
ใช่หกเดือนหกเดือน แล้วก็มีผ้าห่มให้แล้วก็ นี่มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
โอ้
และเขาคนนั้นคือ
เนี่ย
B สามกับ D สามครับ
ดีด็อกกับบีบอยครับดีสามกับบีบอยสาม
D3 กับ B3 ครับนู่นฮะ
โอ้โห
โอ้ยอิจฉา
เดี๋ยว ทำไมทุกคนออกมาเร็วกว่าตอนที่ให้มาเล่นเกมอีกอะคะ
นั่นน่ะดิ อ่ะโอเค
เมื่อกี้เห็นปฏิกิริยาปะ
จริง
ปึ๊บเลย
ปุ๊บเลยเลย
เร็วเลยเด้งเลยเป็นสปริงเลย
อ่าโอเคครับอีอิจฉาปรบมือให้หน่อยครับนะ
เอ้ ยโอ้โห
อ่า
ความรู้สึกอิจฉามาแล้ว
ดูหนึ่งฟรีหกเดือนเลย
โอเคดูแบบ
Unlimited Happiness ครับก็คือเอามาดูหนังฟรีได้เลย
อ่า
6 เดือนนะครับ
เนาะสนุกสนานนะครับวันนี้แจก
เนาะถือว่า
วันนี้แจกเยอะมากเลยอ่ะ
เพราะว่า
แจกเยอะมาก
พี่มิวรู้สึกว่าถ้าเราให้เค้กเจมีไนน์เนี่ยเค้กเนี่ยก็ก็น่าจะได้เค้กเยอะหรือว่าได้ดอกไม้เยอะ ถือว่า
ครับ
ให้บ้าง
ส่งความสุขให้แฟนๆดีกว่า
ส่งจอย
ถูกต้องที่สุด
นะ ส่งจอยให้แฟนๆนะคะ
ส่งจอย ได้เลยครับ
อ่า
โอเค
อ่า
วันนี้เรียบร้อยเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวของตามหลังนะคะ ความสุขเดินทางมาไม่ถึงนะคะ มาท่านนี้ก่อนค่ะ
ความสุขยังเดินทางไม่ถึง
ได้ค่ะแต่เราต้องไปรอบต่อไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายรูปไปหลังค่ะนะคะปา
ครับผมเชิญมาถ่ายภาพก่อนครับ
อ่า
เร็ว
Yeah โอ้ย
โอ้ยยินดีด้วยนะครับผม
นิดนึงยังไงก็อ่ะรีบทำเวลากันนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าใครมีบัตรโอเค
ได้เลยได้เลย
โอเค
ขอบคุณเจมีไนน์โฟร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
งานหนูเลยลูก
บุยบุยจ้า
ไปเลย